กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers ใน ID4 นะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตั๋วกาชากันอีกนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาเปิดมาเปิดตัวนี้นะครับผมอ่า เราก็เริ่มมาเปิดกันเลยนะครับอ่า เรามาเปิดกันเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับทั้งหมดเปิดได้สี่ สี่ครั้งเท่านั้นนะครับอ่า เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหน แต่ก็ต้องขอให้มันได้ตัวดีหน่อยนะครับ โอ้โห เปิดมาทีแรกไม่ดีนะครับผม โคตรเกลือ เกลือแบบเกลือมากๆนะครับผม ก่อนอื่นขอทำอันนี้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เอาแล้วครับ ขอให้ได้ตัวดีๆหน่อยนะครับผม จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับผม แต่ขอให้เป็นโคราโบนะครับผม ปั้ง โอ้โห บาร์บีคิว ไม่ดีนะครับผม อีกสองครั้งเท่านั้นนะครับผม อีกสองครั้งเท่านั้น อ้าว กดเลย อีกสองครั้งเท่านั้น จะได้ไหม จะได้ไหม ปั้ง โอ้โห เกลือ เกลือมากเลยนะครับผม สอง เจ็ดดาว เจ็ดดาวกันทั้งนั้นนะครับผม มีแต่เจ็ดดาว ขอเข้ามาอีกทีนะครับผม อ่า ผมขอจิ้มตัวนี้ก่อนนะครับ จิ้มตัวนี้ไปก่อน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม จะได้ตัวอะไร เรามาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกัน ปัง ปัง โป๊ะ โอ้โห แชมเปญ โคตรเกลือนะครับผม อ่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตาม และช่วยกดปุ่มกระดิ่งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ คลิปนี้ด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่